สบายดีทุกคน มื้อนี้นี่อั่นแลหั้นจะพาไปขี่ชิงช้าสวรรค์เนาะที่อยู่ทางหน้านี่แหละ พอดีซื้อปี้อยู่ทางอั่นออนไลน์แล้วหั้นน่ะมื้อนี้ก็มาเที่ยว แล้วก็บรรยากาศอยู่พี้นี่ก็ถือว่าอากาศเริ่มหนาวแล้วเนาะ มันเป็นช่วงฤดูอั่นใบไม้หล่นใบไม้ก็จะเปลี่ยนสีสวยงามหลายหั้นน่ะ ตัวนี้นี่ก็จะเป็นอันท่าเรืออันของอันอยู่เฮลซิงกิเนาะ แถวนี้นี่ก็จะเป็นอันตลาด เป็นตลาดแบบคล้ายๆกับเป็นตลาดนัดที่เขาเจ้าเอาเครื่องมาขายนี่แหละ แต่มื้อนี้นี่บ่มีหลายปานใดหั้นน่ะ เดี๋ยวมื้อนึงเราเข้าไปเบิ่งใกล้ๆนำกัน อันนี้ก็จะมีเรือเก่าแด่เนาะ เรือเก่าที่ว่าเป็นเรือบ่รู้ว่าแม่นเรือเดินทะเลของพวกใดพู้นแหละ มันจะมีเป็นช่วงๆมา แหน่มาฮอดชิงช้าสวรรค์แล้วนี่ เขาเจ้ากำลังจะอั่นขี่อยู่หั้นน่ะ แต่เบิ่งแล้วคนบ่หลายปานใด โดย ไปมื้อนี้เราไปขี่ชิงช้าสวรรค์นำกัน บัดนี้ก็เข้าไปซื้อปี้ ผู้ใดบ่ซื้อปี้ก็ไปซื้ออยู่ทางนี้ ผู้ใดซื้อทางออนไลน์แล้วก็แล้ว อันนี้ย่างเข้าไป โดยไอตีก็ย่างเข้าไป นั่งลง เย้กำลังขึ้นไปแล้วเนาะขี่ชิงช้าเนี่ยนะเอ่อมีผู้บ่าวน้อยสีหน้าก็ตื่นเต้นนิดนึง <laughs> อันนี้เวลาขึ้นมานั่งอยู่ชิงช้านี่ก็จะเห็นวิวรอบเมืองเลยเนาะ เพราะว่าชิงช้าตัวนี้มันจะมีความสูงอยู่ประมาณสี่สิบเมตรบ่อ่ารอบเมืองเลย งามอ่าแล้วก็ตัวอยู่ข้างหน้านี่ก็จะแม่นอันแบบบ่อนห่มหญ้าเนาะแล้วก็เป็นบ่อนลอยน้ำหั้นน่ะเป็นอันท่าเรือ อาคารตัวนี้มันงามที่สุดเลยเนาะ
เดี๋ยวอีกตื่มบึดหนึ่งการลงแล้วเนาะแล้วได้ก็ขอบใจที่ติดตามรับชมอันคลิปนี้นี่มาขี่อันชิงช้าสวรรค์นำกัน แล้วอันพบกันใหม่ในคลิปต่อไป บ๊ายบาย